เรื่องของวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขงกันนะครับที่จังหวัดนครพนมครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดครับเพิ่นห่วงใยพี่น้องเกษตรกรครับได้มีการนำส่วนราชการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามผลผลิตและก็ข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรครับผู้ปลูกผักริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อที่จะหวังยกระดับและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นครับ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับพร้อมด้วยนางสงวนจันทร์พรประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนมนายกัปนาถจักรวาลวิเลศขอไปครับวิเวศศรีพุทธารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้นำคณะเจ้าหน้าที่เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดนายอำเภอปลัดอำเภอประจำตำบลเกษตรตำบลประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้บริหารท้องถิ่นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชผักริมฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่ปลูกผักริมฝั่งแม่น้ำโขงในตำบลดงขวางอำเภอเมืองนครพนมครับเพื่อรับทราบข้อมูลการปลูกพืชผักปริมาณผลผลิตการตลาดอุปสรรคประเด็นปัญหาและความต้องการของพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนั่นเองครับเพื่อจะนำข้อมูลที่ได้นะครับไปใส่ในการพิจารณาดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านของการพัฒนาดินการพัฒนาคุณภาพผลผลิตการพัฒนาและขยายตลาดลดต้นทุนการผลิตการเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับผลผลิตซึ่งพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกผักริมฝั่งแม่น้ำโขงในตำบลดงขวางทางเจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดเองก็ได้ให้คำแนะนำพร้อมจัดนะครับทีมลงพื้นที่สำรวจข้อมูลและแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองครับทางนี้ท่านผู้ว่าครับได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมร่วมกันนะครับในการดำเนินงานจัดทำแผนงานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรในพื้นที่ให้ได้มีรายได้ที่มั่นคงและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนั่นเองครับ